หัวข้อถัดมานะคะ จะเป็นข้อควรระวังในการให้บริการค่ะ ในฐานะที่คุณเป็น Co-Tourism Service Provider จะต้องอำนวยความสะดวกให้บริการกับภาคธุรกิจหลายภาคส่วน หรือให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวแต่ละคนที่มีความแตกต่างกัน ดังนั้นคุณเองก็จะต้องควรระมัดระวังในการให้บริการดังนี้นะคะ 1. ค่ะ คุณจะต้องระมัดระวังกิริยาที่แสดงให้ผู้รับบริการเห็นว่าคุณไม่สนใจความต้องการของผู้รับบริการเลยค่ะ การให้บริการในทุกกรณีจะแสดงว่าผู้รับบริการมีความสำคัญ จึงต้องระวังไม่แสดงกิริยาที่เพิกเฉย ไม่สนใจผู้รับบริการอย่างจริงจังค่ะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะต้องโดนคอมเพลนแน่ๆเลยค่ะ ข้อถัดมาที่คุณควรจะระวังในการบริการคือ การให้บริการที่ขาดตกบกพร่อง ไม่เป็นไปตามวิธีการขององค์กรค่ะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอ การให้บริการจะขาดตกบกพร่องไม่ได้เลย เพราะเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะทำลายการบริการในส่วนงานอื่นๆด้วย 3. การดำเนินงานล่าช้า เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะความล่าช้าไม่ตรงต่อเวลาทำความเสียหายให้กับผู้มารับบริการได้ และข้อควรระวังที่ 4 ค่ะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้กิริยา วาจาไม่เหมาะสมนะคะ เพราะการให้บริการจะสามารถรู้สึกได้จากกิริยา ท่าทาง การใช้คำพูดและน้ำเสียงของผู้ให้บริการค่ะ บางครั้งเราเองก็อาจจะไม่ได้มีความตั้งใจจะแสดงกิริยาที่ไม่ดีแต่ผู้มารับบริการ แต่อยู่ในอารมณ์ขุ่นมัว และไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ จึงอาจจะใช้คำพูดหรือกิริยาที่อาจจะทำให้ผู้รับบริการเนี่ยค่ะ เสียความรู้สึกไปได้ ข้อนี้มีความสำคัญมากๆที่ทุกท่านจะต้องระมัดระวังนะคะ ข้อ 5 ค่ะทำให้ผู้รับบริการผิดหวัง อันนี้จะต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะการบริการที่ทำให้ผู้รับบริการรู้สึกผิดหวัง มีได้ในหลายกรณีค่ะ เช่น การต้อนรับที่เย็นชา หรือการพูดโทรศัพท์ที่ไม่เหมาะสมทำให้บริการอย่างไม่เต็มใจ ไม่ได้ใส่ใจในการบริการ การบริการที่ผิดพลาด สร้างความเสียหายให้แก่ผู้มารับบริการค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณควรจะระวังในการให้บริการลูกค้า เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้องค์กร และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ดังนั้นจากที่กล่าวมาทั้งหมด จึงอาจสรุปเทคนิคการให้บริการด้วยหัวใจง่ายๆ ดังนี้เลยนะคะ การให้ความสำคัญกับการบริการมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งจะต้องได้รับความร่วมมือจากผู้มารับบริการ และขณะเดียวกันผู้ให้บริการก็จะต้องมีใจในการรักบริการเป็นสำคัญ หรือที่เรียกว่า การบริการอย่างเป็นมิตร หรือ Service Mind นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคในการให้บริการนะคะ